เราต้องตระหนักว่าการทำความดีไม่ใช่สิ่งทดแทนความถูกต้อง การรู้และสำเร็จตามจุดประสงค์เป็นวิธีเดียวที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง จำข้อบัมพีพื้นฐานนี่แหละ แผนงานในใจมนุษย์มีมากมายแต่พระประสงค์ของพระเจ้ามีชัย เหตุผลประการหนึ่งที่ข้อนี้สำคัญมากคือว่า หลายคนวางแผนที่จะใช้การทำความดีนะ ใช้การทำความดีเป็นเหมือนตีตั๋วไปสวรรค์นะ ถ้าผู้เชื่อ มีเป้าหมายเพียงแค่การทำความดีในโลกนี้เราก็ไม่ต่างจากศาสนาเพราะทุกศาสนาก็สอนคนให้เป็นคนดี ไม่ได้หมายความว่าผู้เชื่อจะไม่ทำความดีผู้เชื่อควรทำความดีมากกว่าคนที่มีเพียงแค่ศาสนา แต่ถ้าเราเพียงแค่ทำความดีและคิดว่าความดีจะเป็นเหมือนการตีตั๋วไปสวรรค์ มันไม่ต่างอะไรกับที่เราพยายามติดสินบนพระเจ้า ด้วยการกระทำ พระเจ้าไม่ประทับใจกับสิ่งดีๆทั้งหมดที่เราทำที่คิดว่าเป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนตั๋วไปสวรรค์ ผ่านการทำความดีของเรา